มืดวะ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ <coughs> อ่าผมจะขอมาชี้แจงแก้ข่าวสักหน่อยครับผมสักเล็กน้อยนะครับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้จะมาชี้แจงเนื่องด้วยเมื่อเช้าสักครู่นะฮะเมื่อสักพัก ทางบชน.ได้มีการแถลงการเกี่ยวกับการชุมนุมวันที่สามและสี่นะฮะ ซึ่งมันขัดแย้งกับความจริงนะครับเดี๋ยวขอชี้แจงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ก็ไม่ได้ ไลฟ์สดมาหลายวันนะฮะวันนี้ก็กลับมาไลฟ์สดมาชี้แจงอะไรเล็กน้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นะฮะ สวัสดีครับ อ่าพี่ใบเตยสวัสดีครับ พี่พรพิไลนะฮะสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชี้แจงนะฮะ วันนี้จะมาชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับการ ชุมนุมวันที่สามและสี่คือพรุ่งนี้นะฮะ นะครับผมนะครับ เนื่องด้วยเมื่อสักพักนี้ทางบชน.หรือกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะได้มีการแถลงข่าว ซึ่งมันขัดแย้งกับความเป็นจริงนะฮะที่ผ่านมานะฮะ ขออีกสักนิดนึงนะครับสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึงบชน.หรือสตช.นะฮะ ให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เห็นความจริงนิดนึงนะฮะได้รับฟังความจริงนิดนึงนะครับนะนะครับ ขอบคุณพี่อรุณประภัยครับ สวัสดีพี่พรณภาสวัสดีครับสวัสดีครับผม นะฮะ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อ่าผมขอชี้แจงเล็กน้อยนะฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ดูย้อนหลังฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นะครับวันนี้ทางบชน.หรือกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้แถลงการว่า งานงานกิจกรรมวันนี้วันที่สาม นะฮะวันที่สามชุมนุมที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ซึ่งกลุ่ม ท่าน ขอไม่เอ่ยนามนะฮะทางบชน.ได้เอ่ยว่าทางกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้เป็นแกน นำหรือแกนหลักในการจัดจัดกิจกรรมในครั้งนี้ผมขอชี้แจงอย่างนี้ว่าวันนี้นะฮะ วันนี้ กลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนไม่ใช่แกนหลักหรือแกนนำไปจัดม็อบวันนี้นะฮะ วันนี้อาชีวะพิทักษ์ประชาชนเราไปเป็น ในฐานะ คนดูแลความปลอดภัย ให้น้องๆให้มวลชนที่ออกมาทำกิจกรรมในวันนี้นะฮะท่านฟังดีๆนะฮะ ท่านบชน.ผมขอไม่เอ่ยนามนะฮะ นะครับ วันนี้ท่านไปสืบดีๆนะฮะข้อมูลท่านต้องไป ดีๆนะฮะนะครับ อ่าไม่เนียนมาเรียนมาใหม่นะท่านนะครับวันนี้อาชีวะพิทักษ์ประชาชนเราไปเป็นในฐานะผู้ดูแลความปลอดภัยให้น้องๆกับพี่น้องมวลชนนะครับ นะ แล้วก็ท่านได้แถลงการว่ากลุ่มอาชีวะเป็นหัวรุนแรง มีความรุนแรงสร้างความรุนแรงท่านไปย้อนดูใหม่นะฮะบชน.ท่านผู้ใหญ่หลักผู้หลักผู้ใหญ่ตำรวจทุกท่านท่านไปย้อนดูใหม่นะฮะว่ากลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนนะฮะได้จัดกิจกรรมม็อบหรือชุมนุมเนี่ยมากี่ครั้งกี่ครั้งแล้วไม่เคยมีความรุนแรงไม่เคยไปปะทะกับเจ้าหน้าที่ของท่านเลยนะฮะ ท่านแถลงการได้มั่วซั่วเหลงจริงๆนะฮะไม่รู้ท่านเอาข้อมูลมาจากไหนหรือโพลไหนไม่ทราบเช่นกัน หากว่ากลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเนี่ยมีอาวุธปืน มีเครื่องกระสุนปืนมีระเบิดไปบอมมีระเบิดปิงปองนู่นนี่นั่นท่านเอาข้อมูลมาจากไหน นะฮะ ท่านกำลังใส่ ข้อหายัดเยียดข้อหาให้กับเรานะฮะ ฉะนั้นท่านวันนี้ท่านแถลงการเรามีหลักฐานหมดนะฮะ เราจะขอโต้แย้งและแจ้งความกับท่านในฐานะท่านที่ มีการแถลงความเท็จ หาว่ากลุ่มผมเนี่ยกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย สร้างความรุนแรง ไม่ใช่กลุ่มเรียกร้องชุมนุมแต่เป็นกลุ่ม สร้างความรุนแรงหรือยังไงนะฮะท่านไม่เรียน ท่านไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะฮะนะครับผม นะ ท่านบอกว่าเรามีอาวุธปืน มีกระสุนปืนมีเปิดไบบอมนะฮะนะครับ ท่านไปถามลูกน้องท่านดีๆไม่ว่าจะเป็นสน.นางเลิ้งนี่ผมคุยกันบ่อยฮะเราไปจัดกิจกรรมไม่เคยมีการปะทะกับ เจ้าหน้าที่เลย ไม่เคยค้นเจออาวุธพวกเราเราไม่มีอาวุธสักอย่าง ที่ท่านพูดมานะฮะวันนี้ท่านพูด โหท่านเป็นถึงระดับ รองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะท่านเป็นผู้ใหญ่ ข้อมูลท่านแถลงท่านต้องแน่นท่านต้องมั่นใจ ว่ากลุ่มผมเนี่ย มีอาวุธจริงๆสร้างความรุนแรงจริงๆท่านจำได้ไหม เมื่อวันที่สิบสามมีนาสิบสามมีนาคมที่ผ่านมานะฮะที่สมที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์หน้าทำเนียบ กลุ่มอาชีวะและเผด็จการได้จัดกิจกรรมชุมนุม นะฮะท่านย้อนดูเลยมีคลิปนะฮะ พอชุมนุมเสร็จได้เวลานะฮะพวกเรายุติการชุมนุมช่วยเจ้าหน้าที่คอฝอหรือควบคุมฝูงชนเก็บขยะ ภาพนี้มีท่านไปย้อนดูนะฮะเราไม่มีมาปะทะกับเจ้าหน้าที่ปาระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ไม่มี นี่คืออะไรกันครับนี่ท่านกำลังเล่นอะไรอยู่ ท่านกำลังเล่นละครนิยายหรือว่าเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะคือมันย้อนแย้งกับสิ่งที่ท่านพูดกับสิ่งที่พวกผมกำลังทำนะฮะ กลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนทำทุกอย่าง ด้วยเจตนารมณ์คือมาเรียกร้องประชาธิปไตย ไม่ได้มาสร้างความรุนแรงอย่างที่ท่านได้กล่าวหาพวกเรา เออถ้าผมไปบุกยึดทำเนียบบุกสถานราชการปิดถนนไม่รถผ่านปิดแยกไฟแดง บุกสอนอปิดสอนอ นั่นนะคือต้องมานั่นนะต้องมาแจ้งความกับเราแต่เราไม่ได้ทำ นะฮะยัดเยียดข้อหาให้กับประชาชนนี่เก่งจริงๆ พระเจ้า นี่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ นะฮะ ท่านลองไปถามผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนะครับว่ากลุ่มของม่อนอาชีวะเนี่ยหรือกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนได้สร้างความรุนแรงอย่างที่ท่านแถลงการวันนี้ใช่หรือไม่เราไม่ถามนะฮะฝากไว้ให้คิด นะครับ ความจริงคือความจริงนะท่านนะ นะครับท่านก็อายุปูนนี้แล้วเป็นถึง รองผู้การบชนนะฮะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนที่ท่านจะแถลงการอะไรเนี่ยท่านต้องข้อมูลต้องนิดนึงนะฮะ ผมไม่ได้มากล่าวหาท่านแต่ผมมาชี้แจง กับสิ่งที่ท่านแถลงการวันนี้ท่านมันย้อนแย้งกับความจริงท่านใส่ร้ายเราท่านใส่ความเราเดี๋ยวผมจะไปขอแจ้งความ กับท่านนะครับชัดเจนจบรู้เรื่องนะครับ ก็วันนี้ผมมีเรื่องชี้แจงแค่นี้ฮะนะครับเดี๋ยวพบกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันครับผม สวัสดีครับ